สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับครูแบกค่ะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
จ้าวันนี้เหมือนเดิมนะคาบที่ 2ค่ะวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรายังอยู่กันบทที่1นะคะ เรื่องจำนวนนับไม่เกิน
ค่ะ
1,000 แต่เราจะเปลี่ยนหัวข้อแล้วค่ะ
1,000 อ่า ค่ะนั่นก็คือ
วันนี้เป็นการเรียงลำดับจำนวนนะคะเวอร์ชันที่2เพราะว่า
ใช่ เวอร์ชันที่สอง
เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเวอร์ชันที่1 ไปแล้ว <laughs> เป็นเวอร์ชัน
นะคะเวอร์ชันที่หนึ่ง อ่ามันก็คือการต่อเนื่องกันนั่นแหละนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะแต่เวอร์ชันที่2อาจจะมีความยากขึ้นมานิดนึ
มีความยากขึ้นนิดนึงนะคะก็คือการเพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวนนั่นแหละเพิ่มจำนวนขึ้นมานะคะ
ง นะคะ ตัวเลขนะคะเมื่อค่ะสมมติ 3 อาจจะเป็น 4เป็น 4 เป็น5 ได้หมดเลยนะคะ
จาก 3 จำนวนเป็น 4เป็น 5 ก็ว่าไป นะคะ
ทีนี้ทำเหมือนเดิมเลยลูกครูแบบแทบ
ค่ะ
จะไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลย
อ่าใช่
เพราะว่า ครั้งที่แล้วครูแบบอธิบายไปหมดแล้วว่าการทำยังไงดูยังไงนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ
อันนี้ก็แค่เพิ่มจาก3เป็น4
ใช่
แล้วก็บางข้ออาจจะมีถึง5
ไม่แน่นะคะครูแบบ
จ๋า
นักเรียนบางคนอาจจะทำเลยไปแล้วก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าจากครั้งก่อนมันมีแค่3จำนวนให้นักเรียนเรียงใช่ไหมคะ
ใช่บางคนอาจทำเลยไปแล้ว เบื้องเรื่องเดียวกันนะคะ ใช่ วันนี้เพิ่มอีก1 จำนวน
มาวันนี้ก็จะเพิ่มอีกเป็น4แล้วก็มีเป็น 5 นะ
เป็น 5 เหมือนกันจากมากไปน้อยจากน้อยไปมากหนูดูหัวโจทย์ดีๆนะลูกอัน
ไปมากเหมือนเดิม ใช่นะคะ
ฝั่งนี้จากน้อยไปมากฝั่งนี้จากมากไปน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่อ่านคำสั่งดีๆเนาะ
ใช่ แล้วก็ให้ดูฝั่งไหนก่อนคะ
ฝั่งซ้ายค่ะนะคะ
ฝั่งซ้ายมือก่อนถ้าฝั่งซ้ายตัวแรกเหมือนกันให้ดูตัวที่2ถ้าตัวที่2เหมือนกันไล่ไปตัวที่
ค่ะ 2 3
และหนูก็จะได้คำตอบค่ะเพราะว่าโจทย์ยังไงจะไม่ให้เลขเหมือนกันทุกตัวอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่าเขาให้เรียงจำนวนนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเควันนี้ก็
แค่นี้
มีแค่นี้เอง
โอ้โห
มาบอกเฉยๆว่า2 หน้านี้นะคะ
มาบอกเฉยๆ เนาะ
แล้วเด็กๆนะคะอย่าลืมนะดูแลสุขภาพดีๆนะคะอย่าออกจากบ้านถ้าออกจากบ้านก็ต้องใส่แมสนะคะล้างมืออะไรให้เรียบร้อยนะลูก
แล้ว ค่ะ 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 ใช่
ไม่จำเป็นก็อย่าออกอยู่บ้านอ่านหนังสือดีกว่ามีอะไรไม่เข้าใจถ้าว่างก็โทรมาหาครูได้นะลูกนะ
ใช่ ถูกต้องนะคะ
ได้โอเคงั้นครูแบบกับครูติวขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบาย
ย